สองกล่องนี้นะครับ นี่นะฮะ อุ้ย ที่เราจะมาเปิดกันนะฮะ สองกล่องนี้นะครับผม สนใจสอบถามนะ ได้เลย ถ้า spot ที่ยังเหลือนะครับ ก่อนเปิดนะฮะ โอเค เปิดนะครับ กับกล่องแรกนะฮะ ทั้งหมดเราจะมีสองกล่องนะครับผม เรามาลุ้นกันกล่องแรกก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะฮะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ อ่ะ ซองที่สามนะฮะ กลาง สีแดงกองกลางเป็นบรูโน่ บรูโน่นะฮะ <coughs> โปรตุเกสนะครับผม นี่นะครับ และใบนี้เป็นโคแมนนะฮะ บรูโน่เป็นทับสี่เก้านะครับ ยินดีด้วยนะฮะกับ spot บรูโน่นะฮะ เบอร์ยี่สิบทับสี่เก้านะครับผม เรามาลุ้นกับ Red Laser นะฮะ Red Laser น่าจะกลับหัวอยู่นะ เป็นสี ผมว่าสีแดงนะ <coughs> น่าจะสีแดงนะ เหมือนแดงอ่อนๆนะฮะ กองกลาง สีแดง โห แต่ว่ามีมุมนะครับผม มุมมี damage นะ นี่นะฮะ มุมมี damage นะ เป็นเนเธอร์แลนด์นะครับผม กราเวนเบชนะฮะ แม่เสียดายนะครับผม มุมมี damage นิดนึงนะครับ ทับเก้าสิบเก้านะครับผม เก้าสิบ เก้าสิบทับเก้าสิบเก้านะฮะ นอนเนียลมาเลย เอ้ย ไม่ใช่ อ่า ไลออนกราเวนเบชนะฮะ เนเธอร์แลนด์นะครับ ยินดีด้วยนะครับ ใบ run นะครับ อันนี้น่าจะ run นะ เดี๋ยวนะ ใช่ กับหัว red เป็นทีมเหลืองนะฮะ บราซิลกับโคลัมเบียนะ ลุ้นได้นะครับผม กองกลางนะฮะ บราซิลกับโคลัมเบียนะ โอ้โห โคลัมเบียนะฮะ โรดิเกส เจมส์ โรดิเกส แต่ผมจำไม่ได้ว่าฟิลโฟเดนนะฮะ เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นะครับผม เบอร์ สามสิบหกทับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นะฮะ เป็นเจมส์ โรดิเกส น่าจะเป็นคิสคิงนะครับผม กลับหัวอีกเดี๋ยวนะ คิสคิง สีแดง อิสโก้ สเปน อิสโก้นะฮะ เป็นสเปน นี่นะครับ ยินดีด้วยนะฮะ กับสเปน น่าจะเป็นสเปนอาร์เธอร์นะ และ ลายเซ็น ลายเซ็น มาลุ้นกัน สีแดง ขอบแดง ขอบแดงน่าจะเป็นลายเซ็นรันนะ น่าจะเป็นลายลายเซ็นรันนะฮะ ขอบแดงลุ้นสีไหมลุ้นสีทีมไหม ขอบแดงเป็น Beautiful Game นะ Beautiful Game นะครับผม ขอบแดงนะ มันมีหลายเขาเรียกว่าอะไรหลายหลายรันมากเลยที่เป็นแบบ ขอบแดงผมมา ผมสั้น ผมสั้น หน้าแบบนี้เป็น อาร์เจนตินานะฮะโลเซลโซ อาร์เจนตินานะครับผมลายเซ็นโลเซลโซ สามสิบเก้าทับสี่สิบเก้านะฮะ ลายเซ็นของเจวานี่โลเซลโซนะครับ เลเซอร์เป็น Red Rookie นะฮะ Red Laser Red Rookie เป็น ยู เอส เอ นะครับผม นี่นะครับรันทับเก้าสิบเก้านะฮะเบอร์แปดสิบทับเก้าสิบเก้านะครับของ ยู เอส เอ นะ Red Rookie นะฮะ มา ลุ้นผ้านะครับ หุย สีส้ม คิด ซี รีส์เป็นเนเธอร์แลนด์นะฮะ นี่นะครับผม มีเส้นด้ายหลุดมานิดนึงด้วย เบโลซิตี้สีแดงนะครับผม ทีมสีแดงนะฮะเบโลซิตี้เป็นทีมสีแดงนะ เป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน เป็นสีแดงส้มนะฮะ Velocity Trend นะครับผม เป็นทับ สี่สิบเก้า นะฮะ เบอร์เจ็ด เดี๋ยวนะ น่าจะกลับหัวนะ ทีม โอ้โห ทีมดำ ทีมดำคือเยอรมันนะฮะ กองกลางนะ กองกลางนะฮะ มาลุ้นกันว่าเป็นตัวอะไร เป็นอีคายกุโดกันนะฮะ อีคายกุโดกันนะ ได้ไปนะฮะ เป็นรันทับร้อยสี่สิบเก้านะครับผม เบอร์ยี่สิบเก้า รันทับร้อยสี่สิบเก้านะฮะ มาลุ้น ลุ้น ลุ้น ขอบเหลือง เฮ้ย ขอบเหลือง เป็นรันเหรอ ใช่ไหม ขอบเหลือง โอ้ไม่ใช่ เป็นสีเหลือง นะฮะ น่าจะเป็นโคลัมเบียหรือบราซิลนะ โคลัมเบียหรือบราซิลนะฮะ โอ้โห ผมทองแบบนี้ ผมรู้แล้วใคร โคลัมเบียแน่นอน นั่นไง วันเดอราม่า นะฮะ เป็นตำนานของโคลัมเบียนะฮะ